All I want for Christmas is you ตึ๊ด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 
เอา
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
คลาสสิกกูมาเล่นเหรอ
ตึ๊ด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 
เขารู้กันหมดแล้วค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด
เนาะ
ตึ๊ด
เอาอีอันนั้นมาเล่น เอามาทำไม
กล่องเปล่า
อะไร แล้วเอามาเล่นทำไมอะของฉัน
All I want for Christmas is you
อะไร ของขวัญ
ของขวัญก็คือของคุณเองก็คือของที่คุณมีอยู่แล้วเอามาให้คุณ
อย่าให้รู้นะว่ามึงไปหยิบของคุณในตู้มา
เปิดก่อนเปิดก่อนใจเย็นๆใจเย็นอย่าโลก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 นะไม่โลกนะ
อะไรอ่ะ
อย่าโลกนะ
เอาดีๆ จริงเหรอ
มินิไงที่หนูโกโกวาที่หนูอยากได
หนูอยากได้้ ที่ไป
หนูอยากได้มากที่หนูอยากได้มากไง
ที่
ที่หนูอยากได้ที่สุดในโลกล่ะที่หนูตามหา
ให้แม่พูดมั่ง ที่เล็กๆน่ารักน่ารักที่มันสมกับตัวฉันใช่ปะ
ที่ใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะที่เถียงกันอยู่นานมากว่าจะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ
กี่พันเอาดีๆ
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1 mirror
เหมือนมากเลยนะเซย่ามันเหมือนมากเลยจริงๆ
งานเทียบแท้
เฮ้ยแต่มันเหมือนมากเลยนะแก
งานแบบใช้แทน
เฮ้ยมีใบส่งใบเสร็จเออ
ใบเสร็จไอ้นี่ฮ่องกง
ดู เออใบเสร็จฮ่องกงก๊อปปี้
ดูดิไหนดูดิใบเสร็จเป็นไง
เฮ้ย นี่
เออ
โอ้โหเดี๋ยวกูต้องไปกดคำนวณยอดก่อนเท่าไหร่มือไม้สั่นไปหมด
ไม่คือชีอยากได้นานแล้วแต่ว่าชีอะจะบอกว่ามันใส่อะไรไม่ได้เลยมันใส่อะไรไม่พอของฉันเลย
เงินในบัญชี เงินในบัญชีสะเทือนไปหมด
อะไรอย่างนี้แต่เซย่าบอกว่ามันเหมาะกับชีเพราะว่าถ้าชีสื่อ
ไม่
small หรือว่าแบบใหญ่กว่านั้นน่ะมันจะไม่เข้ากับชี
ใหญ่กว่านี้ เออแต่ว่าฉันชอบทรงมันน่ารักดีทีเนี้ยมันแบบว่าถามว่ามันใส่ได้เยอะไหมมันฉันว่ามันก็พอสมควรนะคือจากที่จำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันใบใหญ่กว่านี้ฉันมองว่าถ้าเกิดมือมันล้วงเข้าไปมันเยอะอะมันจะใส่เยอะขึ้นแล้วมันจะหาของไม่เจอนึกออกปะ
เออ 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 เออเพราะว่าเล็กก็ดีจะได้แบบไม่ต้องนวดบ่อย
เล็กก็ดีจะได้แบบว่า ไม่ <laughs> จะได้ไม่ต้อง
ทุกวันนี้หลังค่อมละ
ไม่ถ้าเล็กจะได้ไม่ต้องหาไม่ต้องยัดอะไรเข้าไปเยอะๆไงเข้าใจปะ
เออเพราะว่าเป็นไหมใครแม่ใครเป็นไหมยิ่งกระเป๋าใหญ่มันจะยิ่งแบกไง
ใช่ เออถ้ายิ่งกระเป๋าฉันใบใหญ่ฉันก็จะยิ่งมีของเยอะ
ใช่แต่อีนี้มันก็ใส่ผลเอามาซื้อจริงๆมามันก็น่าจะใส่ได้เยอะอยู่เพราะว่านี่ลองใช้ไปประมาณ
แต่
วันหนึ่งแล้ว
กลิ่นพลาสติกนะ
<laughs> กินไม่ใช่หนังหรอ
ก็กินเหมือนพลาสติกยังไงไม่รู้อะ
<laughs> นี่นะยังฉันไม่ได้แกะอะไรเลยใหม่นิวมากเลยฉันไปซื้อมาจากช็อป
ชอบไหนชอบกวางโจว
<laughs> ช็อปลงเกลือ
เออชอบลงเกลือ
อันไหนลองสะพายยืนซิให้ผู้ชมได้ดู
นี่ไงก็ มันก็เป็นแบบอะไรที่มันเหมาะกับตัวขนาดตัวฉันไง
เออเหมาะกับขนาดตัวเธอ
เออเพราะว่าถ้าเกิดว่า small ฉันมองแล้วว่ามันใส่ของมันล้วงมันเยอะ
โอ้ย เออมันล้วงไม่ใช่กดซูมเยอะเกินเห็นพุง
อ่ะกดตัด <laughs> อ๋อเออ
อ่ะชอบไหม
ชอบมาก
เอออันนี้ของขวัญวันคริสต์มาสนะคะสำหรับมาม่าเนาะ
อืมจริงเหรอ
อ่ะแล้วไหนของขวัญลูก ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมลืมตลอดไปเนาะ
ปีหน้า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  <laughs> เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชี
เออโอนเงินเข้าบัญชีเท่าราคากระเป๋า
เท่าไหร่เท่าราคากระเป๋า
โอเคนะคะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก กลิ่นหอม
เกิดมานี่ตั้งแต่คลอดมาเคยได้ของขวัญวันคริสต์มาสไหม
ไม่เคยเลยเพิ่งเกิดมาเพิ่งใช้กระเป๋าแบรนด์เนมครั้งแรกนี่แหละใบแรกเนี่ยในชีวิต
และที่ได้จากลูกคริสต์มาสเคยมีไหม
ก็มีก็เป็นพวกกระเป๋ากอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่นี้แล้วมันไม่นี้แล้วรู้ได้ไงว่านี่แท้
ใบเนี้ยเป็นใบแท้ใบแรกนะเอาเหรอไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ก็เกิดมาจริงๆอ่ะถามว่าเป็นคนที่ไม่มีดวงที่จะได้ของขวัญน่ะไม่รู้ทำไมผู้ชายก็ไม่เคยซื้อ
แล้วอันนี้รู้ไหมว่าเดี๋ยวผลสุดท้ายวกกลับไปที่ใคร
วกไปที่เซย่า กูคิดแล้วแหละ กูเห็นปุ๊บกูก็รู้แล้วแหละ ทุกสิ่งอย่างอ่ะก็วกกลับไปที่คนให้
<laughs>
<laughs> มันไม่ยากเลย
ก็ขอให้มานะคะใส่ใบนี้แล้วก็ใส่เงิน
ใส่อะไรเฮ้ยจริงๆแกต้องมีเงินก้นกระเป๋า
พักเงินก้นกระเป๋าก่อนแค่นี้ก็
ทำไมไม่มีเงินใส่บ้านอ่ะ
200,000แล้วพอก่อนหยุดก่อน อันนี้นะคะก็ขอให้มาใส่เงินใส่ทองเยอะๆนะคะเพื่อที่จะให้มีเวลา
ใส่ไว้ให้เซย่า
ถูกต้องนะคะแล้วก็ใช้บ่อยๆเพราะว่านางเป็นคนที่มีของแบรนด์เนมแต่นางจะไม่ใช้ อย่างนางมีชาแนลนางไม่ใช้ชาแนลนางจะใช้แบบ Balenciaga นางจะใช้แบบถูกๆกว่านี้มิวมิวอะไรที่แบบนางจะใช้เครื่องๆแต่ของดีๆนางจะชอบเก็บเข้าตู้
มิว ไม่อันนี้ใช้แบบว่า เออ
ใบเนี้ยอยากให้นางใช้ใช้ไปเลยใช้ไปเลยคือซื้อให้มาให้ใช้ต้องใช้
โอเค
ถ้าซื้อมาแล้วไม่ใช้ก็คือเอาไปขายหรือไม่ก็เอามาให้นี่เดี๋ยวนี่ใช้ให้เอง
โอเคใบ
คือเวลาใบไหนที่นางไม่ใช้นี่จะเอามาใช้ให้พังไปเลยแล้วนางถึงจะกล้าใช้
อุ้ย โอเค
จริงเพราะว่าถ้านางมันเมื่อไหร่ที่มันไม่พังอ่ะนางจะไม่กล้าใช้
ใช่
ใบเนี้ยคือซื้อมาให้ใช้นะคะไม่ได้ซื้อมาให้เก็บ
ได้
ใช้ซะ
เดี๋ยวจะใช้ให้ดู
ใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปออกรู้
โอเคเดี๋ยวไปเอาเงินล้านใส่ก่อนจะได้ประเดิม
โอเค นะคะบ๊ายบาย Merry Christmas everybody
บา
Bye อย่าซูมใกล้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวมันโป๊ะ
ย ขอบใจนะจ๊ะเซย่า
อย่าซูมใกล้เดี๋ยวมันโป๊ะว่ามันอะไรไหมนี่
อะไรมันทำไมมันสีแปลกๆวะชาแนลก็กลับหัว
เทียบแท้ บ๊ายบาย
โอเค
<laughs> ชานีหรือชาแนล
ชานีเอ๊ะชาแนลหรือชาแนล
<laughs>